ดูไบเริ่มพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าตั้งแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ โดยได้ตั้งเขตปลอดภาษีเจเบลอาลีขึ้นมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเขตปลอดภาษีนี้เองนะครับ เกิดขึ้นเพื่อต้องการส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในรัฐดูไบ โดยสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็คือการยกเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบ ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีกำไรครับ
ท่านผู้ชมครับ ในประเทศจีนนั้นต้นทุนค่าแรงต่ำนะฮะ แล้วก็ผลิตสินค้าได้จำนวนเยอะมาก แต่ว่าสินค้าเมืองจีนเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่า ผลิตได้ราคาต่ำแล้วก็ราคาถูก แต่ข้อเสียของจีนก็คือว่า ในหลายประเทศครับตลาดจีนนั้นยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเจาะได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับตลาดในตะวันออกกลางที่มีฐานะร่ำรวยอย่างประเทศคูเวตประเทศซาอุดิอาระเบียหรืออย่างกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี่นะครับแต่ปัจจุบันครับก็เริ่มมีบริษัทจีนนะครับที่ผลิตสินค้าราคาสูงนะฮะแล้วก็ท่านจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้นะฮะเริ่มมีแล้วนะครับเป็นร้านที่เป็นตัวแทนของจีน ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเราอาจจะผลิตสินค้า ราคาแข่งกับจีนไม่ได้นะครับ แต่เรื่องตลาดเนี่ยนะฮะบางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะหาตลาดได้มากกว่าของจีนนะครับด้วยเทคนิคของคนไทยเนี่ยนะฮะ ก็จึงอยากจะแนะนำว่านะครับบางครั้งเนี่ยเราชาวไทยครับอาจจะร่วมมือกับทางบริษัทจีนหาตลาดให้ประเทศจีนก็ได้
ตามถนนหนทางในรัฐดูไบนะครับ มีสำนักงานนำเข้าและส่งออกสินค้าใน ยู เอ อี จำนวนมากครับ โดยสำนักงานเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเจ้าของเป็นพ่อค้าที่มาจากประเทศในเครือรัฐเอกราช อย่างเช่น ประเทศเบลารุส เอสโตเนีย ลัตเวีย มอลโดวา อูเครน หรือรัสเซียเป็นต้นครับ โดยสาเหตุก็เป็นเพราะว่าประเทศเหล่านี้นั้นยังไม่มีระบบการเงินและธนาคารที่มั่นคง การซื้อขายในระบบ Letter of Credit หรือที่เรียกกันย่อๆว่าระบบ แอล ซี ของธนาคารจากประเทศเหล่านี้ จึงยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศมากสักเท่าใดครับ ดังนั้นพ่อค้าจากประเทศเครือรัฐเอกราชจึงต้องประสบกับปัญหาพ่อค้าชาติอื่นไม่ยอมรับ แอล ซี ของตน วิธีแก้ปัญหาก็คือพ่อค้าจากประเทศเครือรัฐเอกราชต้องเข้าไปตั้งสำนักงานนำเข้าและส่งออกสินค้าในดูไบ เพื่อซื้อสินค้าจากประเทศต่างๆเข้ามาและส่งออกสินค้าเหล่านั้นไปยังประเทศของตนอีกทีหนึ่ง ดังนั้นตัวเลขการนำสินค้าจากต่างประเทศของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จึงมีเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งที่ประชากรก็มีเพียงแค่ สองจุดห้า ล้านคนเท่านั้น สินค้าถึงร้อยละแปดสิบที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้สั่งซื้อเข้ามานั้น ภายหลังก็จะถูกแจกจ่ายไปยังประเทศอื่นๆต่อไปนั่นเองครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่แสดงให้เห็นถึงว่าดูไบคือเมืองแห่งศูนย์กลางทางการค้าโลกอย่างแท้จริงครับ
שבשמיים ובארץ.
שבעה אני יודע.
שבעה אני יודע. שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה.
เดี๋ยวนี้นะครับเสื้อผ้าที่ขายตามร้านต่างๆนะครับที่เป็นตลาดกลางแล้วก็ตลาดล่างครับในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นนะครับจะทำจากประเทศจีนแทบทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตราก็จะเป็นตราของประเทศจีนนะครับหญิงเฮง แต่ปรากฏว่ามีตัวอักษรภาษาอาหรับิกอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะตัวหนึ่งไม่ไม่ถึงพันบาทด้วยซ้ำไปครับ
חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו.
นอกจากจะเป็นของที่ ผลิตในประเทศจีนแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะผลิตในประเทศอินเดียนะฮะแล้วจะเป็นประเภทเสื้อผ้าแบบนี้นะครับก็จะผลิตในประเทศไทยผมภูมิใจมากเลยนะครับที่เวลาเห็น เสื้อผ้าแขวนไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เขียนไว้เลยว่า Made in Thailand ถ้าทำจากประเทศอื่นนี่นะครับเขาจะไม่เขียนไว้นะครับแสดงว่าของที่ทำจากประเทศไทยนั้นราคาแพงกว่าที่อื่นแล้วก็คุณภาพดีกว่าที่ผลิตในอินเดียกับผลิตในประเทศจีนครับ